ขอกราบผมขอกราบสวัสดีทุกท่านที่รับชม Mister Sky za Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา คือนะเออผมจะมา เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด เอ่อ สามทับ ไฟอยู่เท่าไหร่สามทับประมาณนะสามทับ สามทับสิบเนาะ ทำเสียงไม่ได้ โอเค นี่ผมจะ หาไม้ให้เยอะที่สุด แล้วก็นะ ถามว่าหาไม้ให้เยอะที่สุดจะทำยังไง เดี๋ยวเคลียร์กันทีหลังนะ เคลียร์กันทีหลังก็ ตอนนี้ก่อนนะว่า อีมาเตอร์ ก็ปรับเป็น อมตะอ่อนแล้วก็ค่อยเอาไม้มานะไม่ได้โกงหรอกขอนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร เนาะนิดเดียวเอง เป็นอะไรเนาะเนาะ โอเควันนี้เราจะต้องหาไม้ให้เยอะที่สุดนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะ หาได้แค่กี่บล็อกนั่นเองนะซึ่งผมกลัว ก็มาพังบ้านผมก่อนนะซึ่งก็อยากซ่อมแซมนะซึ่งเราซ่อมแซมนี่ อืมเป็นเวลานานพอสมควรนะ ซึ่งนะ ผมจะตกแต่งบ้านในถึง เยอะมากเลยตอนแรกจะทำทำยังไงที่ไม่บอกยังไม่เสร็จนะ จะทำที่ดูวิวไงเออ ดูวิว ต้องดูข้างบนนะ เออต้องมีเสียงข้างบนนี่ทางนี้ปุ๊บ ก็จะมีทางแล้วซึ่งเราขอไปคราฟไม้ก่อน จะต้องหาไม้ให้เยอะที่สุดภายในวันนี้เนาะ เออวันนี้ก็ ต้องดูนะ โอเคเราจะคราฟไม้แค่ ยี่สิบสี่ก่อน เพราะว่าเราจะทำไม่มากนะครับเราก็จะแค่ทำ ทีละนิดทีละหน่อยเนาะ โอเคอย่าให้ บล็อก พังนะครับท่านผู้ชม ผมได้ยินเนาะ โอเคต่อเนาะ จืดจืดจืดนี่ถามว่า เออกระโหลกว่าไม่ใส่ intro มีแล้วครับ ขอ intro เข้ามาเนาะถ้าทำเองทำเองมันใช้เวลานานพอสมควรนะซึ่งไม่อยากทำก็ หาใน YouTube เอาเออง่ายกว่านะ โอเคเราบล็อกไม่พอเนาะเราก็จะต้องทำที่ craft ไว้ข้างบนอันนึงดีกว่า ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากนะทำที่ craft ไว้ข้างบนอันนึงแล้วก็ เอามาสิบหกอันก็พอก่อน เอาข้างไหนข้างข้างนี้เนาะโอเค เอาไปเลยนะครับ นะคะได้ไม่ได้ยินเสียงก็ขอไปจริงๆเนาะ โอเคนะก็จะพูดให้เสียงดังขึ้นนะ ใช้ได้อย่างต้องใหญ่กว่านี้เนาะ ผม ว่านี่ประมาณนี้ก็พอแล้ว แล้วเราก็จะเพิ่มไม้อีกแล้วก็คราฟไม้ เนาะโอเคเราก็ทำที่ นี่แล้วก็ นี่อีกแล้วก็เล็กอีก แล้วก็นี่โอเคนะฮะเราก็ได้ มาแล้ว สาม เฮ้ยสามมันเองน้อยเนาะ น้อยจริงๆอันหนึ่งอันโอเคได้มาหก โอ้ยต้องเอาเยอะกว่านี้โอเคซึ่งผมก็บอกแล้วไงก็เลยเอาไม้มาเยอะขนาดนี้ก็ ขอไปจริงๆเนาะโอเคเราก็มาทำแค่นี้กันก่อน ตรงนี้เดี๋ยวจะ ขุดเนาะขุดได้ไหมขุดเนาะ เป็น เก็บวัสดุไปซ่อมบ้านเนี่ยดีเลยโอเคเราก็ทำอย่างนี้เนาะ แล้วก็โตเติมเติมไปแล้วก็จะได้รู้ไงเป็นบ้านของเรา ไม่บอก ไม่บอกจริงๆเนาะ ทำอีกได้ไหมทำอีกทำอีกโอ้ย ทำอีก ฉันจะทำอีกเนาะ เออโปรแกรมนี้มันตัดคลิปไม่ได้ด้วยไงขออภัยจริงๆเนาะ มันต้องใช้เวลานานมากในการตัดต่อคลิปนี้มัน มัน มันไม่ได้เรื่องเล่นนะมันเป็นอะไรที่ยากพอสมควร โอ้ไม้สีไม่ตรงมันก็ไม่เป็นไรเนาะ ใช้ได้โอเคแล้วก็เอาแค่นี้มา ก็วางไปหนึ่งสองสาม โอเคเราก็ไม่พอเนาะก็ใช้นี่หนึ่งสอง สามโอเคไม่พอแค่นี้ก็ ก็หนึ่งสองสามสี่นี่พอดีเลยนี่มันจะทำอย่างนี้นะตรงนี้เป็นแมวแล้วก็จุดไฟนะซึ่งผมจะไปหาถ่านไม่ได้ตอนนี้นะ ซึ่งถ่านนี่ผมดูมาแล้วซีนี่แม่งหาถ่านยากมาก พอสมควรเนาะ โอเค ก็โชคดีแหละมีหมู่บ้านเออไก่ออกไข่ไปแล้วครับรอบหนึ่งนี่ ไม่เชื่อเออดูในหีบข้างบนได้นะครับ ท่านผู้ชมตอนตอนแรกท่านผู้ชมคงเห็นกันแล้วเนาะนี่ ไข่มาหนึ่ง ซึ่งผมมีเวลา เออเบาเสียงเลยเนาะ ซึ่งผมมีมีเวลาที่จะ เอ่อสามารถหาเนื้อได้เยอะมากเลยนะซึ่ง ค่าผมนี่ยังไม่โตเนาะ ซึ่งนี่ผมจะไปหา ถ่านเนาะหาไม่เจอหรอกวันนี้เนาะถ้าจะขุด ขุดใน เอ่อ ฟาร์มไก่นี่ก็ ไอ้ไก่ฉันล่ะ ออกก่อน ออกก่อนเฮ้ยเออออกไป ไก่ก็ยังดีเนาะก็นะไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็แค่ มาทำที่ดูนะ ที่นี้ เออเดี๋ยวผม part หน้าจะหาไฟมาจุด ถ้ามันใช้ได้แล้วก็ลง texture texture pack นะอย่างสวยมาเลยก็สำหรับนี้เนาะ ขออภัยก็ขอสวัสดีไปด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ นี่ โอเคแล้วก็ทำตรงนี้เป็นที่ ปลอดภัยเนาะโอเค สวัสดีก็ขอลาไปก่อนเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ มาตาโก